สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องเคลียร์พบกับคุณผู้ชมศุกร์ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครจะเชื่อครับคุณผู้ชมประเทศเล็กๆที่แทบจะไม่มีศักยภาพอะไรเลยในเวทีโลก แล้วก็แปรผันประเทศตัวเอง ไปเป็นแหล่งเพาะอาชญากรรมอาชญากรรวมไปถึงแหล่งหลอกลวงใหญ่ระดับโลกอย่างเขมรหรือกัมพูชา กลับกลายเป็นประเทศที่สร้างความยุ่งเหยิงทางการเมืองให้กับประเทศที่ใหญ่กว่าพร้อมกว่า เจริญมากกว่าอย่างประเทศไทยอย่างไม่หยุดหย่อน เรื่องของเขมรเรื่องของตระกูลฮุนไม่ว่าจะฮุนพ่อหรือฮุนลูก ทำนายกรัฐมนตรีไทยตกเก้าอี้แบบพร้อมมีคดีฝังตัวไปอีกนานจนวันตายไปแล้วหนึ่งคนนั่นก็คือแพทองธารชินวัตร แต่ อิทธิฤทธิ์ของเขมรยังไม่จบครม.ใหม่ของนายกรัฐมนตรีคนใหม่อนุทินชาญวีรกูลดูเหมือนว่า จะประสบ กับชะตากรรมที่ไม่แตกต่างจากแพทองธาร วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ครับผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับโอ้โห วันนี้เรามานั่งคุยกัน <laughs> ในประเด็นที่ร้อนฉ่าจริงๆนะอาจารย์แต่อย่างที่ผมโปรยถูกไหมครับเขมร เป็นประเทศที่ต้องเรียกว่าไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเลยตลอดเวลามา แถมเป็นประเทศที่เพิ่งจะก่อตั้งมาไม่นานด้วยเอาเอากันจริงๆอะนะเพราะก่อนหน้านี้ก็เป็นประเทศที่รบราฆ่าฟันกันเองฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สารพัดอย่างแต่กลับส่งผลกับการเมืองประเทศไทยอย่างลึกซึ้งจริงๆชั่วโมงนี้อาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ครับ คืออย่างที่หนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นประเทศที่มีชายแดนติดกับเรานะครับแล้วก็เมื่อเขาเป็นประเทศซึ่งอาจจะเป็นจุดที่มีเอ่อเรื่องของเอ่อการทำผิดกฎหมายต่างๆเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับอย่างเช่นว่าในพื้นที่ชายแดนต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมีเอ่อพื้นที่ที่เป็นบ่อนคาสิโนก็ตามเมื่อก่อนนี้คาสิโนเองอาจจะเป็นแหล่งรายได้หลักแต่เดี๋ยวนี้ก็บอกว่าไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ได้รายได้มากกว่าคาสิโนที่เป็นที่ตั้งด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการพนันออนไลน์ก็ดี
อืม ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นมหาศาล คาสิโนเนี่ยต้องเดินไปเล่น ต้องมีคนเล่นเดินเข้าไปหาถูกไหมฮะต้องเดินทางไปถึงที่ถึงจะเล่นได้
อืม
แต่พอเป็นพนันออนไลน์เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหมันไปได้ทั่วโลกเลย
นั่งเข้าห้องน้ำอยู่ก็เล่นได้
ใช่ไหมฮะ
คุณเสียตังค์ให้เขาทุกเวลาได้เลย
อันนี้ก็จะกลายเป็นแหล่งรายได้อีกแบบหนึ่งซึ่งอาจจะมากกว่า
ฮะ
แล้วก็ที่สำคัญที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างก็คือว่าเรื่องของที่เราเขาพูดกันว่าเป็นสแกมเมอร์ สแกมเมอร์คืออะไรฮะคือการหลอกลวงโดยอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือในเชิงการสื่อสารทางโทรศัพท์ก็ดีทางอินเทอร์เน็ตก็ดี
อืม ครับ
นะครับเพื่อทำให้คนไปเสียเงินนะครับอาจจะเป็นการหลอกอย่างที่เราเคยเจอที่บอกเป็นมิตรมิตรทั้งหลายเนี่ยมานะครับเดี๋ยวคุณมีเรื่องนู้นเรื่องนี้คุณส่งสินค้าไปที่นี่ติดอยู่ที่นี่คุณไปกู้เงินที่นู่นที่นี่ใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้น
อืม
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเสนอผลประโยชน์ต่างๆซึ่งอาจจะเหมือนกับว่าเออลงทุนกับเราไหมนะครับแล้วก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมหาศาลแบบนู้นแบบนี้ หรือเขาบอกว่าแม้กระทั่งสแกมเมอร์เออชวนให้มีคู่ครองก็ถือว่าเป็นสแกมเมอร์แบบหนึ่ง
romance romance scam หลอกให้รัก
อ่าหลอกให้รักนะครับ
อ่าหลอกให้รักแต่มันลักขโมยเงินไปหมดเลยเออ
แล้วก็ ใช่ใช่ เอาก็เป็นแหล่งวิธีการในการสร้างรายได้ซึ่งพอมันสามารถสร้างรายได้มากๆทำให้คนเสียหายเนี่ยที่หลวมตัวไปแล้วเกิดความเสียหายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแหล่งของการทำมาหากินที่ ประเทศชายแดนประเทศเหล่านี้เนี่ยเขานิยมที่จะทำขึ้นมา
ฮะ
และตอนนี้เนี่ยมันลามไปตรงนี้ครับว่านอกจากการทำให้เกิดความเสียหายแก่คนซึ่งหลงเชื่อแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของการ ทำผิดในแง่ของการที่ว่าไปหลอกลวงคนไปทำงานนะครับหรือแม้กระทั่งการลักพาตัวคนไปเพื่อทำงานทำนองแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาซึ่งมันไม่ใช่ระดับของประเทศไทยละ
อืม
มันกลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นช่องทางหรือเปล่ามันเป็นเส้นทางหรือเปล่าถ้าใครจะไปยังจุดนั้นนะซึ่งอยู่ชายแดนประเทศไทยก็ต้องผ่านประเทศไทยไปก่อนหรือคนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยเออไปมาเนี่ยก็โดนหลอกลวงไปโดนจับกุมตัวไปโดนลักพาตัวไปแล้วก็ไปอยู่ภายใต้การทำงานของประเทศต่างๆเหล่านี้
ฮะ อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นแหล่งที่เป็นเรียกว่าทั่วโลกก็จับตามองนะครับว่า ประเทศไทยจะทำอะไรกับสิ่งนี้ คือความจริงเนี่ยต้องทำกับกัมพูชาหรือทำกับประเทศที่มีชายแดนที่มีธุรกิจแบบนี้ทั้งหลายทั้งปวงใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเองทั่วโลกเขาอาจจะด้านหนึ่งก็อาจจะกดดันประเทศเหล่านั้นโดยตรง แต่ก็มากดดันที่ประเทศไทยด้วยว่าประเทศประเทศไทยเนี่ยเราทำอะไรหรือเปล่าในเมื่อเราเป็นทางผ่าน
ฮะ ครับ
ในเมื่อเราเป็นแหล่งที่ใกล้ที่สุด
อ่า
หรือแม้กระทั่งกลายเป็นแหล่งที่อาจจะเป็นเส้นทางทางการเงินที่ผ่านไปอย่างเขาอีก
ครับก็อย่างที่เห็นน่ะคุณผู้ชมที่อาจารย์สมชัยพูดถูกหมดทุกอย่างเลยก็คือพอมันกลายเป็นแหล่งอาชญากรรมระดับโลก มันก็กลายเป็นแหล่งเพาะทุกสิ่งทุกอย่างฮะเพาะความไม่ดีทั้งหมดแต่ทีนี้เนื้อหาใจความนะวันนี้มันข้ามละคือแหล่งอาชญากรรมเรารู้มันหลอกทุกประเทศทั่วโลกนะครับไม่ใช่มีแต่คนไทยที่บอกว่าคุณมีของอยู่ที่ไปรษณีย์นะคุณมีเอ่ออะไรกรมศุลกากรนะคุณล่องหลอกโดนทุกประเทศ
ครับ
ประเด็นคือพอเงินมันเยอะ มันก็ต้องหาทางเอาเงินที่เกิดจากการหลอกลวงเนี่ยที่โอนใส่บัญชีมงบัญชีม้าเนี่ยไปฟอก
ครับ
เพื่อให้เป็นเงินขาว
ครับ
และประเทศที่เหมาะที่จะฟอกเงินมากที่สุด
คือ
ประเทศไทย
คือประเทศไทย
เพราะเราพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบของการเงินระบบเทคโนโลยีระบบของธนาคารความแข็งแกร่งรวมไปถึงอัตราการหมุนเวียนของเม็ดเงินในประเทศมันใหญ่กว่าเขมรไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยกี่พันเท่าทีนี้ประเด็นก็คือว่า มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคนหนึ่ง ถูกถูกนะครับเพื่อความยุติธรรมณขณะนี้ยังไม่มีการตัดสิน ถูกจับไปโยงว่ารู้จักกับกลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของสแกมเมอร์ แล้ว รัฐมนตรีท่านนี้ก็ลาออกไปเมื่อสองวันก่อน แต่กลายเป็นว่า เขาบอกกันว่านี่คือการตัดสินใจผิดครับอาจารย์กลายเป็นว่าเป็นแผลใหญ่ของรัฐบาลอนุทินเลยการลาออกครั้งนี้สังคมไทยย้อนแย้งหรือไม่อาจารย์
คือไม่ลาออกก็เป็นเรื่อง
ไม่ลาออกก็ด่าทุกวันอีก
แล้วก็อาจจะลามต่อไปถึงตัวรัฐบาล
อืม
ถึงตัวคุณอนุทินนะครับแล้วก็อาจจะทำให้รัฐบาลนั้นล่มเร็วขึ้นด้วยก็ได้ถ้าไม่ลาออกนะ
ฮะ
ตอนนี้การลาออกเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยกคัทเอาท์ออกนะเพื่อที่จะทำให้เหมือนกับว่าเรื่องเนี่ยไม่ลามไม่ลามต่อไปนะครับแต่ว่าพอเมื่อลาออกแล้วเนี่ยสังคมไม่หยุดอ่ะสังคมก็อ่ะจะต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไปว่าเป็นอย่างไร สังคมก็อยากจะเห็นสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการอย่างจริงจัง คือสมัยก่อนเนี่ยจะบอกว่าลาออกก็จบแต่ตอนนี้ลาออกไม่จบ
คือลาออกเป็นคัตเอาท์อย่างที่อาจารย์ว่าแต่ก่อนจบไม่ไม่สืบแต่นี่เขาสืบต่อแต่ประเด็นแผลใหญ่คือเขาบอกว่าไม่ผิดแล้วลาออกทำไมเอ้า
คือคือมันเป็นสองมุม มุมหนึ่งก็คือว่าในกรณีซึ่งสมมตินะฮะว่าตัวรัฐมนตรีช่วยดังกล่าวเนี่ยไม่ลาออกก็จะถูกสังคมตรวจสอบสังคม ตั้งข้อกล่าวหาต่างๆตลอดเวลาใช่ไหมครับตอนนี้เมื่อเขาตัดสินใจลาออกแล้วเนี่ยมันก็มองได้สองแบบ แบบนึงก็คือว่าเป็นการที่อาจจะรำคาญอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเปลืองตัวเกินไป ตัวเองเคยทำงานมีเกียรติประวัติมีชื่อเสียงในการทำงานในภาคเอกชนมาก่อนเป็นถึงเบอร์หนึ่งของแบงก์กรุงไทยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วตอนนี้พอมาเข้ามาในเรื่องนี้แล้วปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นประเด็นปัญหาต่างๆเพราะนั้นก็อ่ะไม่อยากยุ่งละลาออกดีกว่า
ฮะ อืม
อยู่ต่อไปเดี๋ยวเมียด่านะครับอยู่บ้านกลับไปบ้านเมียก็ด่าอีกนะว่าเธอมายุ่งทำไมเปลืองตัวต่างๆก็อาจจะเป็นเรื่องเรื่องของการที่ว่าเป็นการลาออกเพื่อต้องการที่จะลดความรำคาญแล้วก็ไม่ต้องการที่จะเข้ามาพัวพันกับการเมือง
อืม ฮะ
แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าเป็น ใช้คำว่าเป็นความรับผิดชอบอะเพียงแค่ว่ามีข่าวคราวว่าเกี่ยวข้องฉันก็ยอมลาออกนะเพื่อให้สังคมได้ตรวจสอบจริงจังต่อไป
อ่า ฮะ
เพื่อให้หน่วยราชการเพื่อให้กระทรวงการคลังซึ่งเดิมถ้าเขาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงว่าช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยการตรวจสอบอาจจะไม่ไม่ไม่คล่องตัวนัก
ไม่ออกเขาก็โดนนินทาว่าใช้อำนาจปกปิดอีกเชื่อไหมอ่า
นะ เพราะนั้นนี่คือมุมหนึ่งนี่คือมุมหนึ่งซึ่งตัดใจลาออกไป แต่พอลาออกไปปั๊บเนี่ย วิธีการคิดของคนอีกแบบหนึ่งในสังคมก็จะเกิดขึ้นว่าอ้าวไม่ผิดออกทำไม
เออ
นะ
เนี่ยคนไทยเป็นแบบนี้จริงๆเออ
<laughs> นะไม่ผิดออกทำไม ไอ้ที่ออกแสดงว่าต้องผิด
เออ
ไอ้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยผมใช้คำว่าอยากให้คนไทยทำใจนิ่งๆนิดหนึ่งเอาละเมื่อเขาลาออกเป็นการตัดสินใจของเขาลาออกไป แต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยกระบวนการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต้องไม่หยุดเช่นเดียวกัน
อืม
นะฮะ คุณอนุทินเองนายกเองต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยยังใส่ใจที่จะดูแลยังใส่ใจที่จะดำเนินการต่อไปถ้าสมมตินะครับว่ามันมีเรื่องที่สามารถใช้กลไกต่างๆของทางรัฐในการตรวจสอบได้จะเป็นกลต.ก็ตามจะเป็นกระทรวงการคลังก็ตามนะจะเป็นปปงตรวจสอบเส้นทางทางการเงินต่างๆก็ว่าไป
ฮะ
ก็ดำเนินการต่อไป ซึ่งผมคิดว่าแบบนี้เนี่ยจะทำให้คนสบายใจมากกว่าที่ประเภทว่าลาออกเฉยๆและแสดงความรับผิดชอบแล้วก็จบ
ครับ
นะครับคือเดินเรื่องต่อนะครับแล้วก็จะได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อคุณคุณวรภัคนะฮะก็ต้องบอกว่าเราเองเราก็ต้องฟังหูไว้หูอะไม่ใช่ประเภทว่าเชื่อทั้งหมด
อ่า อืม
เพราะเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากแหล่งข่าวจากภายนอกประเทศ จากผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวอะไรบางอย่างที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งถ้าใครเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยผมเข้าไปดูผมก็แปลกใจนะไอ้สำนักข่าวนี้มันเป็นมันพูดไปแล้วอาจจะบอกเป็นเป็นสแกมเมอร์อีกประเภทหรือเปล่ายังไม่รู้นะ
เอ้าทำไมอาจารย์
<laughs> เวลาเข้าไปดูข่าวเขาบอกไงว่าเออมันมีเนื้อข่าวเท่านี้นะ แต่ถ้าต้องการข่าวลึกกว่านี้นะต้องจ่ายตังค์
อันนี้ข่าวข่าวรัฐมนตรีคนนี้ใช่ไหม
ใช่
พอเวลาที่แปะลิงก์มาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ใครเขาบอกว่าถ้าหากว่าเนี่ยเออเราเนี่ยเราเป็นสำนักข่าวอาจจะคล้ายๆว่าจนๆ
อ่า
ซึ่งประเภทว่าทำข่าวในเชิงเจาะลึก
ฮะ
ที่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่อประเทศชาติต่อมนุษย์โลกโดยทั่วๆไป แต่ตอนนี้เราให้ข่าวได้เท่านี้นะแต่ต้องการข้อมูลที่ลึกกว่านี้ข่าวที่ลึกกว่านี้นะอยากอ่านข่าวต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
จ่ายเพิ่ม เอาอย่างนั้นถ้าสมมุติเอาคิดแง่ลบนะคิดแง่ลบนะไม่ต้องมายุ่งนะ ใครจ่ายเยอะแล้วก็บังคับให้เขียนข่าวก็ได้สิ
ไม่รู้อันนี้
เอออ่ะ
นะครับผมเลยหยุดไงประเภทเอ๊ะผมเข้าไปอ่านข่าวแทนที่ผมจะอ่านได้ต่อไปบอกมันต้อง subscribe ต้องประเภทสมัครเป็นสมาชิกต้องจ่ายเงินเพิ่มผมเลยนึกในใจเอ๊ะมันทำมาหากินโดยการที่จะขายข่าวแบบนี้หรือเปล่า คือถ้าเจตนาของการที่สมมตินะครับว่าเออคุณต้องการที่จะช่วยสังคมจริงต้องการเปิดโปงสิ่งที่ไม่ถูกต้องจริงเนี้ยต้องเปิดให้คนรู้โดยทั่วไปใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็เรื่องของการที่ใครจะบริจาคก็เป็นเรื่อง
อ่า ถ้าเขาชอบบทบาทของคุณเขาก็ค่อยว่ากันทีหลังอ่า
อ่า อ่าถ้าเขาถ้าเขารู้สึกว่าคุณทำสิ่งที่เป็นประโยชน์
ฮะ
แล้วเขาอยากจะบริจาคจะเป็นเงินมากเงินน้อยอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องซึ่งเขาจะ donation กันอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่บังคับให้
อืม
subscribe
ฮะ
ไม่ใช่บังคับว่าประเภทว่า <laughs> นี่ผมให้หนังตัวอย่างคุณเท่านี้นะแต่ถ้าคุณอยากอ่านต่อให้จนจบนะจ่ายตังมานะ
อ่า ฮะ
เนี่ยผมเลยมันมันก็กึ่งสแกมเมอร์เหมือนกัน
เออ แต่ทีนี้อาจารย์เอาตรงนี้ก่อน คนที่บอกว่าการลาออกของ รัฐมนตรีคนนี้นะเป็นแผลใหญ่ของรัฐบาลอนุทินเลยเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเขาไม่ประทับใจบทบาทของคุณอนุทินในการปราบปรามสแกมเมอร์ไหมแบบไม่เข้าตาก็เลยผ่านเลยเป็นไปได้ไหม
ก็อาจจะมีส่วนส่วนหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ข้อกล่าวหาที่จะโยงไปถึงคุณอนุทินเนี่ยที่จะนำไปสู่การล้มคุณอนุทินได้เนี่ย ก็คือบอกว่าทำไมเศรษฐาเนี่ยตั้งรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็โดนข้อกล่าวหาว่ารู้หรือสมควรจะรู้ว่าคนดังกล่าวนั้นขาดคุณสมบัติและต้องห้ามแล้วก็ยังแต่งตั้งดังนั้นนายกต้องผิด นะฮะอันนี้ก็จะใช้หลักการเดียวกันมาใช้กับคุณอนุทินบอกว่าเฮ้ยคุณอนุทินเนี่ย ก็น่าจะรู้นะคนคนนี้มีปัญหานะและทำไมยังแต่งตั้งเข้ามาเป็นรัฐมนตรีอันนี้ก็ข้อกล่าวหาเดียวกันรู้หรือสมควรจะรู้ว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ย ขาดคุณสมบัติหรือมีสัตว์ต้องห้ามผมก็มาคิดแบบนี้ครับว่าเอาละมันก็มีความคล้ายกันอยู่
อืม
ในลักษณะแบบนี้อยู่นะฮะ
ฮะ
แต่ว่าความไม่เหมือนกันก็คือว่าคนคนหนึ่งเขาถูกการคำตัดสินโดยศาลไทย
ตัดสินไปแล้ว อืม ถูก
แต่อีกคนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งเป็นการปรากฏข่าว ในแหล่งข่าวจากต่างประเทศ
ฮะ
ซึ่งยังไม่มีการพิสูจน์ที่ชัดเจน
อ่า
นะครับว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้ามองเทียบสองกรณีนี้แล้วเนี่ยผมยังคิดว่ายังไกลที่ถึงคุณอนุทิน
ครับ
แต่ถามว่าฝ่ายสสเองมีสิทธิ์ในการเข้าชื่อกันไหมฝ่ายสวเองมีสิทธิ์เข้าชื่อกันไหมทำได้ครับนะก็คือใช้สิทธิ์ของตัวเองแหละสสหนึ่งในสิบหรือสวหนึ่งในสิบสสหนึ่งในสิบก็ประมาณห้าสิบคน
อืม ฮะ ฮะ
สวหนึ่งในสิบก็แค่ยี่สิบคน
ครับ
ก็เข้าชื่อกันส่งศาลรัฐธรรมนูญแบบแบบเดียวกับคุณเศรษฐานะบอกว่าเนี่ยตัวนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย ขาดคุณสมบัติในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
นะก็ตีความหมายแบบนี้ได้
อ่ะนะแต่ถ้าฟังแค่นี้เอาเอาตรงนี้ก่อนนะโอ้คนละเรื่องพิชิตกับวรภัคยังคนละสถานะกันเยอะใครจะไปทำงั้นแต่เดี๋ยวตรงนี้เราพักกันสักครู่นะอาจารย์แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามา พรรคเพื่อไทยโอกาสมาถึงอย่างนี้แทนที่จะขย้ำให้เต็มเหนียวกลับกลายเป็นคนที่มาจากพรรคประชาชนทั้งนั้นแต่พรรคเพื่อไทยกำลังจะมีหัวหน้าพรรคคนใหม่นะอาจจะนามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจก็ได้เดี๋ยวกลับมาครับ